อือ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 อืมนี่ ฮิวมังกโซ อ่าปืดลาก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  เออ เออ เอ้ยเออ เฮ้ยอ๋อ อันแน่ควายตบนี้ตบให้ตายสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พบกับช่องดูอภิติก Channel นะครับผมเดวราฮีโร่ ครับก็มาพบกับเกม Ben สิบ เวอร์ชัน Vilgax Attack นะครับผม เราต้องมาสู้กับ Vilgax นะฮะ โอเค ก็เรามาเล่นกันต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะฮะเรามาเล่นกันต่อ part ที่แล้วเลยครับว่า มาไปเล่นกันเลยครับผม ไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ไป โอ้โห เปิดมาเรากลายเป็นชิปเลยนะฮะ ไม่ใช่ชิปธรรมดานะฮะ ชิปหายด้วยนะฮะหยอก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 เราก็จะไม่พูดคำหยาบนะฮะ แต่ก็โดนไปแล้วหนึ่งคำ ปี๊ด อือมา เออเออเออเดี๋ยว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 ปี๊ดบึ้มไป บึ้ม ไป โอ้ มา ปุ่ม ปี๊ดปุ่ม เออมามา หมายหมดหมายหมดหมายหมดโอ้ อืมยิงให้หมดยิงให้หมดเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  เฮ้ย โอเค ปี๊ดบึ้มไป มา เออ โอ้ อืมยิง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 หมดเลยเอ้ย ชิปลูกพ่อ นะ ว้าย เปียงไปน่าจะหมดแล้วมั้ง หมดเถอะขอร้อง โอเคหมดละ เปียงแผดเดิมเลย อ่าทะลุมา วิดอ่า มา อันนี้คือดาวไหนครับเนี่ยดาวโลกหรือเปล่า น่าจะเป็นดาวโลกแหละดูจากตรงนี้แล้วนะ โอเค ดูดาวไหนวะ นี่ดาวโลกไม่น่าใช่สีเขียวแล้วเนี่ย
No Grandpa Max?
I hope he's okay.
Ah, don't worry. The old guy can take care of himself.
Hey. Uh-oh. Another plumber's badge.
Fire it up.
Ben, I hope this message gets to you in time. Vilgax's forces have already taken over the planet Terradino as well. But as of this recording, they have not, repeat, not yet relayed the energy core from here to Vilgax. It's located in a nearby temple. That's all the intel I have. You've got to destroy this energy core too, before Vilgax can get hold of it. But be careful.
โอ้โห
You guys better stay.
Yeah, yeah, we know. Stay with Chip, fight off Vilgax if he shows up, and basically save the day while you're off hero.
Uh, sidekick's work is never done.
โอ้เราตอนนี้อ่าเป็น Groove นะครับผม Groove เดินไปข้างหน้านะฮะโอเค เฮ้ย ไอ้นี่มัน ก็ไอ้ไอ้โล่นั่นคนตัวเดิมนี่หว่า อืออือกว่าจะตีมันได้ อือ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  โอ้โหยังไม่หมดต้องเป็นตัวนี้ โอ้ย เฮ้ยชิ โอ้โอ้ อือ อืออือมาดิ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  มามา ฮึบโอ้ไม่โดน อือโดน อือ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 ตบตบให้เรียบ โอเค เฮ้ย นี่มัน โอเคไม่น่ามีอะไรนะ เออ ไม่คิด โอ้ ยบ อ๋อ อ่าฮะ เช็คกรู เช็คกรุ๊ปสินะ อ๋อ อ่าโอเค เฮ้ย ไอตัวนี้มัน โอ้ ล็อกแบนซ์ล็อกมอนสเตอร์ มา เดี๋ยวดูความสามารถของกรุ๊ปอุ้ย อุ้ยอุ้ยอืออืออือยืดได้ <laughs> เย้ มาอีกเหรอ มา อือ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย โอเค โอเคหมดละหมดละ มา โอเค ยักยัก เอ้ยเอ้ยทำไมมันเอ้ยมันกิ้งเหรอกิ้งเหรอกิ้งเหรอ เออ เออเอออุ้ยอุ้ย เล่นกันอย่างนี้เหรอ เออเออ เออ เอ้ยไม่โดด ไม่โดดได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โอ้ เออเออ นี่ต้องใช้อะไรวะเนี่ย บิ๊กชิว บิ๊กชิวแน่ๆ เกือบล่วงแล้วเกือบล่วงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ล่วง ล่วงโทษทีโทษที ฮึบ โอเค ได้ละ ต่อไปเป็น Cannonball เฮ้ย เดี๋ยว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  เออโดนเสียบเชือก โอเคได้ละมา เฮ้ย Vilgax Drone กระจอก กระจอกกระจอก มาอีกเหรอมาอีกเหรอมาอีกเหรอก็ตบเรื่อยๆดีครับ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 มาดิครับมาดิครับมาดิก็มาดิก็มาดิ โถ่เอ้ย ไหนมีอีกไหม ดูดิ เช็คเช็คเช็คโอเคไม่มี โอเค เฮ้ย ไม่เห็น โอเค มา โอเค ได้แล้ว ดูเหมือนว่าไอ้นี่จะเป็นกลไกไว้สำหรับน้ำหนักนะฮะ ต้องทำลาย ฮึด โอเค อ่าได้ละมา โอ้โห เฮ้ยไอ้ แปลงผิดตัว อันนั้นไม่ต้องเอาช่างมันเถอะ เช็คกรูฟสินะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อึ๊บเย้ ไอ้เดี๋ยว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  เอาก่อนเอาก่อนถอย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 ห่างก่อนห่างก่อนอ่าโอเค ฮึบ ไอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยโอเคได้ละ ต้องใช้อะไรไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องใช้อะไรปะวะ เจ็ตเรย์ก็ไม่น่ามี ใช้อะไรนะเดี๋ยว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  ต้องใช้ตัวนี้แน่ๆเลย ใช้อะไรอ่ะเดี๋ยว อืม Spider Monkey ไหม เอ้ย เอ้ย เฮ้ยก็ไม่ได้ เดี๋ยวต้องพังมัน เอ้ยได้เฉย เฮ้อ อ๋อต้องเร็วน่าจะต้องเร็วแหละโอเค มาต้องสู้กับไอ้ตัวนี้สินะ เออเออคิดจะยิงเหรอคิดจะยิงเหรอเอามาเดมาเดมาเด โอ้โหยิงเยอะยิงเยอะยิงไม่ไหวโอ้ย ยิงเยอะไม่ได้วะเอ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยมาดิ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  เฮ้ยอันแน่ยิงไอ้ตัวนั้นก่อนเลยไอ้จัดการไอ้ตัวนั้นก่อนเลย เออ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 มาดิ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 มามามาแล้วไงอะแล้วไงอะแล้วไงอะแล้วไงมีโล่แล้วไงอะ ฮะมีโล่แล้วไงอะเอาเถอะมี โอ้ยบินได้ก็แค่นั้นแหละน้อง บินได้ก็แค่นั้นแหละไอ้พวกแมงวัน อี โอเค ปึ๊บอ่ะ จะเอา หรือ เอ่อ โอเค อ่า มา เรียบร้อยโดนปิดน้ำ มาโอเคต่อไปเป็น สวมไฟ สวมไฟ เย้ โอ้ว้าว ต้องเป็นกลไกอะไรสักอย่างหนึ่ง ปึ๊บ โอ้ ของดี ต้องใช้ตัวนี้ ตบเน่ ฮิวมังกโซ อ่าปืดลาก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 อืดอืด อืออือ โอเค เอ็ด อึด มา โอเคได้ละ ต่อไป Swamp Fire Swamp Fire โอเค มา ต่อไปต้องสู้กับตัวไหน เฮ้ยโดนปิดเฉยเฮ้ย จะอ้าว เราต้องสู้กับ หรือว่า อียา อ่า วันนี้ก่อนปะ ไม่น่าใช่ อ่าต้องไปไหนก่อนนะ ปื๊ดอ๋อ ปื๊ดเดี๋ยวเราปรับ position ยูมังกะซอ อือ อ่าได้ละ งมอยู่ตั้งนาน นี่ไม่ได้เปิด YouTube นะฮะ ผมบอกแล้วทุกเกมที่ผมเล่นมาผมไม่ได้เปิด YouTube ดูนะครับผมเล่นด้วยความที่แบบ ผมใช้วิธีการ อัน ที่แสนง่ายๆของผมนะฮะ โอเค ปรับอ่า motion สักหน่อย เพื่อความเร็วนะครับผมใช้ตัวนี้ จึง Spider Monkey โอเคไป มา อาจจะ จึ๊บ Big Chill เฮ้ย กำลังเก็บของอยู่เลย อ้ว อ้ว เฮ้ย เอ้ย อะไรอะไร เออเออเออจบ โอ้โห จะตายอยู่แล้วเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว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  จะตายอยู่แล้ว แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวหาที่ฮิวก่อน โอเคอย่างอย่างน้อยก็จึงเจอของ อย่างน้อยก็ยังเจอของวะ ตัวแรกมันตีเกือบตายเลย เฮ้ย อึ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 โอ้โหเกือบตาย มา มาดิตีดิตีตีดิมา โอ้โหมันยังไม่จบใช่ไหมตัวนี้ โอเคเอาของก่อน โอ้มึงอย่าตามมาดิ จะตายอยู่แล้ว โอ้ย จะตามมาทำไมเนี่ย ตามอะไรนักหนาตามอะไรนักหนาตามอะไรนักหนาเออ โอ้ เออ เออ เอ้ยเออ เออ เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนดิ โอ้โหมันก็ตามกันจ้างเนี่ยพวกมึงเนี่ย จะตายอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยว จะตามมาทำไม ตามอย่างก็เป็นลูกเลยเนี่ย เออ เออเออรำคาญรำคาญแล้วที่มันตามเนี่ยรำคาญนะอืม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  อืม อืม อืมจบยังหมดยังหมดยังหมดเลย หมดแล้วนะ มีอีกไหม อย่าให้มีอีกนะ แต่บอกอันนี้คือมันก็บอกเทคนิคแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะบอกว่า บางคนอาจจะบอกว่าเบนเดินไวกว่าบางคนอาจจะบอกว่า Spider Monkey เดินไวกว่า นะครับแต่สำหรับผมนี่ก็จะบ่งบอกอะไรไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันก็เดินไวก็ค่อนข้างทั้งคู่แหละนะ โอเค เป็น Grow เกลียดเสียงตอนมันโดดจะมัดเลยเอียกเอียก โอเค เฮ้ย จะอ้าวเฮ้ยเฉย บิ๊กชิล ฮึบ โอเคอย่างน้อยก็เก็บได้แค่นี้ก็โอเคละ ไอ้บิ๊กกับบิ๊กชิลตะกี้ก็ตายโอ้โหโคตรเจ็บเลยไอ้ตัวนั้นอะตีทีนึงอะ มันต้องมีกลไกแล้วก็ใช้ Cannonball